มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแมงกะพรุนน้ำมันงาค่ะ เริ่มต้นจากการคั่วงาขาวให้มันออกเหลืองๆก็พอจ้า บ่ต้องสุกหลาย หลังจากนั้นเราก็มาลวกแมงกะพรุนที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ลวกให้สุกนะคะ นี่เลย ลวกในน้ำเดือดจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ อ่า หลังจากนั้นเราก็เทออกแล้วก็พักทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเลยจ้า อ่า ระหว่างนี้เราก็มาเฮ็ดน้ำยำค่ะ เริ่มต้นด้วยการใส่พริกเผาลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้มันเข้ากันพอดีจ้า ขั้นตอนนี้ก็คือบ่ได้ปรุงรสอิหยังเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเราสิเอาน้ำยำที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่เข้าไปเพื่อให้มันเพิ่มรสชาติ ความแบบว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มอยู่นำกันเลยค่ะ อ่า คนให้มันเข้ากัน ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาแมงกะพรุนที่พักสะเด็ดน้ำเนี่ย เทลงไปใส่เลยค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะทีนี้ นี่ โอ้ย ขั้นตอนนี้คือหอมบอกไว้เลยค่ะ ทั้งหอมน้ำมันงา แล้วก็ทีนี้เราก็สิใส่งาที่เราคั่วเอาไว้เนี่ยลงไปอีกค่ะ นี่ หอมทะลุจอไปเลยค่ะ ทั้งหอมน้ำมันงา ทั้งหอมงาคั่วค่ะทีนี้ อืม พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า นี่เลยค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟูดมาเด้อจ้า